เราจะ ถ่ายรีวิวห้องกัน
เหยียบ
ใครที่พูดภาษาอังกฤษใครพูดภาษาไทย
พี่ที่ภาษาอังกฤษ
อิงพูดภาษาอังกฤษส่วนไอ้บัสภาษาไทยโอเคสวัสดีครับ
เราเถอะ ฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม JW Marriott เขาหลักฮะ
ฝน
แล้วทำไม
โอ้ยฝน
ตก
ฝนตก
ตกฝน ตกแล้วคือห้องเราตอนนี้เป็น pool access นะฮะเดี๋ยว จากสระว่ายน้ำตรงนี้ใช่ไหมเดินขึ้นระเบียงห้องเลยไปพาไปดูให้เด็กพาไปดูวันนี้นี่อันนี้คือระเบียงที่เราอยู่เมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้อยู่โน้นแล้วเป็นสระว่ายน้ำทอดยาวสระว่ายน้ำที่นี่ยาว2 กิโลเมตร จริงๆนี่คือเฟสแรกนะเมื่อกี้ถามพนักงานอยู่คือตอนนี้มีอีกเฟสหนึ่งถ้าเขาทำเสร็จแล้วจะเชื่อมกันเนี่ยจะยาวประมาณ4 กิโล
โอ้ว้าว โอ้ว้า
โอ้ว้าวอันนี้เราก็จะไปจากหลังห้องแล้วกันไปเริ่มจากใครดี
แอร์บัส
Airbus let's go
โชว์ อย่า
โชว์ห้องก่อนนี่คือห้องเราทั้งหมด
นี่คือ welcome Boeing
This is our bed. We are near the pool and the balcony. This is my bed, and they decorated the bed with a towel elephant and flowers and leaves.
A fish.
So the
แล้วอันนี้ก็คือแขวนบัตมันมีต้นไม้ แล้วอันนี้ก็เป็นดอกไม้
ไหน Welcome Airbus เหรอนู่น
This is
อันนี้คือโต๊ะที่นั่งในห้องนะโต๊ะทานข้าวแล้วก็เขาจะมีพวกขนมของหวานให้ใช่ไหมซึ่งตอนนี้มันหายไปเยอะละหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็
ขนม ไม่รู้ใครทำ
ผลไม้ก็มีให้มีจัดให้สวยงามเลย
เปลี่ยนกันได้ไหม
และ มันก็หายไปแล้วในนี้มีน้ำอะไรมั่งไหนโชว์ดิ Show me
ในนี้มีน้ำแจ็คฮวย
show me โบโบ
We have
ที่เรา
แล้วก็เปิดก็เสร็จแล้ว
ลองชิมดิชิมดิ
Okay.
น่าจะเป็นน้ำขิงนี่เปล่า
ใช่
อ๋อ สดชื่นนี่คือน้ำขิงอร่อยบ้านนี้ไม่มีใครกินน้ำขิงเลยนอกจากผมเพราะฉะนั้นน้ำขิงเย็นอันนี้เสร็จ
Why? Why?
อร่อยจังเลย
Why?
นี่คือเตียงนอน
เตียงนอน
Is
ที่
ทุกคนแซะ
พนักงานเตรียมไว้ให้เรานะฮะมีเนี่ยคุณสิทธิวิทย์ในชื่อผมเองลาลา แล้วก็มีเตรียมเขาเอาดอกไม้เนี่ยมาเตรียมไว้สวยงาม
I.
โอ้เหรอ
ต่อไปไปห้องน้ำ
โอ้ล่ะเมโย
เข้าจากทางนู้นได้ด้วยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ทางเข้านะฮะมันเป็นแค่เปิดไว้เขาเรียกว่า sexy bath แล้วก็ไว้นอนแช่ไว้คุยนอนดูทีวีก็ได้นอนคุยกับคนที่อยู่ในห้องก็ได้นอนแช่น้ำตรงนี้เพราะปกติการแช่น้ำคือมันใช้เวลานานไงอันนี้ห้องน้ำหลักโดยรวม
เย้
ในนี้มีอะไรดูดิมีอะไรบ้าง
ข้างในมันมี Get shower cap
เชฟคิดไง
จะมี dental kit ด้วย
อันนี้คือหน้าห้องไปดูในตู้นั้นมีอะไรบ้าง
ในตู้นั้นมี Inside of it, it is
Santa Claus
อันนี้เสื้อผ้าเราเองเตรียมซัก
ใช่นี่คือเสื้อผ้า
มีเซฟ ด้วย
This is a safe.
อ่ะหมดแล้ว อันนี้คือจากหน้าห้องเดินมาหลังห้องนะครับ จริงๆห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามันจุคนได้เยอะ เพราะว่ามันมีโซนของจริงๆมันเป็นที่นั่งแหละแล้วสามารถถ้าเป็นเด็กเนี่ยสามารถปรับให้เป็นที่นอนได้เป็น Family Room อะไรไป สามารถพักกันได้อย่างเราใน5คนคิดว่านอนสบายๆนะ ถ้าโอเคถ้าตรงนั้นเนี่ยนอนได้พอก็นอนตรงโซฟานี่ก็ได้ อันนี้คือหลักๆของห้องเราที่เราจะพักกันที่นี่ที่ JW Marriott เขาหลัก จังหวัดพังงา แล้วก็เดี๋ยวเราตอนเย็นนี้เราจะมีไปทานอาหารที่เป็นเขาเรียก Italian restaurant ชื่อร้านชื่อโอลิฟอยู่ทางหน้าหาดของโรงแรมนี้ เดี๋ยวพาไปดูกัน เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่การ4วัน3คืนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะตัวเปื่อยๆกันเหมือนกันเพราะว่าสระว่ายน้ำตรงนี้ยาวๆด้วย ก็จะลงน้ำขึ้นมาลงน้ำขึ้นมาอยู่อย่างนี้แหละ การตกแต่งก็จะเห็น อย่างที่เห็นก็คือเป็นการตกแต่งแบบไทยๆ เพราะส่วนใหญ่ก่อนหน้าที่เป็นโควิดเนี่ยคือลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งซะมาก เพราะฉะนั้นฝรั่งจะชอบมากการตกแต่งแบบนี้นะฮะ ก็เป็นข้อมูลที่ตัดสินใจแล้วกัน ไปโอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันที่ห้องอาหารโอลิฟครับ ไป โอลิฟ เราอยู่ในร้านอาหารชื่อโอลิฟครับ มันเป็นร้านอาหารที่อยู่ทางหน้าชายหาดของทาง JW Marriott เขาหลักนะ มันเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ ก็เข้ามานี่ก็ได้กลิ่นอิตาเลียนตกแต่งก็ดูดีมากเนาะเพราะหัวหน้าเชฟที่เนี่ยคือเขาเป็นคนอิตาเลียนเลยนะ แล้วก็ดูแลตรงนี้ ซึ่งที่เราสั่งไปก็มีหลากหลายมาก แต่ว่าตอนเนี้ยที่มาปุ๊บ อันนี้เป็น appetizer ที่เชฟเขาทำแล้วก็เขาจะเสิร์ฟทุกโต๊ะแหละ ทุกคนก็จะได้ ก็จะเป็นขนมปังสักชิ้นหนึ่งแล้วก็มีซอสอะไรนิดๆหน่อยๆมีชีสข้างใน แล้วก็มีขนมปังนะฮะ จากนั้นก็จะมี ที่เราสั่งไปก็จะเป็นสปาเกตตี้ตามนี่สปาเกตตี้ ผัดเบคอน หูหอม แล้วก็พิซซ่า แล้วก็อีกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ ขอลองชิม appetizer ของเด็ก ไม่ใช่ appetizer ของเด็ก appetizer ที่เชฟจัดให้ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน นี่ทั้งสองคนที่ชมมากเลย มีมินิเบอร์อันนี้มินิใช่ไหม
มินิค่ะอันใหญ่
โอ้โห
อันนี้ของเด็ก
มินิขนาดนี้ และอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ ham and cheese
นี่คือ
sandwich
แซนด์วิชแฮมชีส
Ham and cheese sandwich.
อาหารเรามีประมาณ 5-6 อย่างครับตอนนี้มาครบหมดแล้วดูพิซซ่าหน้าซีฟู้ดดูน่ากินเหมือนกันไหม อันนี้เป็นวากิว ข้างในเป็นไส้เนื้อวากิวออสเตรเลีย นี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ดิอันนั้นเป็นแซนด์วิชแฮมชีสแล้วเป็นสปาเกตตี้ที่บอกเมื่อกี้นี่ พิซซ่าซีฟู้ดไปลองชิม เราปั่นจักรยานเล่นในโรงแรม ไปทางนี้ดีกว่า ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานเราอยู่ในโรงแรม JW Marriott เขาหลักครับผม กำลังปั่นจักรยานเล่นกัน ที่นี่เขามีจักรยานให้ ยืมด้วยนะให้ยืมอย่างนี้แหละไม่ได้ให้เช่า ก็คือมายืมปั่นได้มีให้เด็กเล็กนั่งด้วยด้วยไหม คอปเตอร์สนุกไหม คือโรงแรมนี้ใหญ่มาก ไปปั่นเล่นกันดีกว่า บ๊ายบายแม่หน่อย บ๊ายบายหน่อยจะเอ๋ สนุกไหมลูก นี่ถ้าจอด จะเป็นอย่างนี้ไปงั้นปั่นต่อนะฮะใครมาก็ยืมจักรยานโรงแรมปั่นดูรอบๆได้ไปชายหาดก็ได้แต่อย่าออกไปข้างนอก เพราะถ้าออกไปข้างนอกปุ๊บไม่เป็นไรเพราะถ้าไปข้างนอกปุ๊บต้องมีไกด์ไปละเด็กงงไงไป ไปได้กู เห็นไหมเงียบเลย ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่ใหญ่มากเหมือนกันนะคือก็มันจะมีถนนอย่างเห็นเนี่ยวันนี้ขับไปเราสามารถขี่ไปที่ชายหาดก็ได้ก็เป็นให้เช่าฟรีนะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรก็มาติดต่อทางกิจกรรมได้เลยซึ่งกิจกรรมที่นี่คือมีหลายอย่างมากนะตามที่เห็นตรงนี้นี่ไหมมีตั้งแต่ฟิตเนสใช่ไหมฟิตเนสก็ไม่ได้ขนาดเล็กๆนะมีคลาสมีอะไรด้วยเช็คเวลาเอง แล้วก็มีพวกสควอชก็มีนะสควอชที่เขาตีนอกผนังอะที่อยู่ในห้องแต่วันนี้เราไม่ได้เอารองเท้ามานะฮะเราก็เลยโอเคมันไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวเจ็บแล้วก็มี kids club เดี๋ยวไปดู kids club กันว่ามีอะไรบ้าง เนาะไปเด็กไปโน่นละไปดีกว่า สระว่ายน้ำที่นี่ยาวกี่กิโลอะบัส
2 กิโล
2 กิโล มันจะมีโซนลึกโซนตื้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองไปเรื่อยๆไปที่สระใหญ่ตรงกลางเลย go อันนี้เราอยู่บริเวณสระข้างหน้าหาดเลยนะครับ เราว่ายมาจากห้อง แล้วก็มาถึงหน้าหาดเลย ซึ่งด้านหน้าเนี่ย ก็นี่ติดทะเลใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมพวก บุฟเฟ่ตอนเย็นหรือบุฟเฟ่ซูชิ
Okay, mommy.
ซึ่งสระเนี่ยข้างบริเวณด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นส่วนของมีตื้นๆเลยประมาณข้อเท้าเนี่ยแหละที่เด็กสามารถเล่นได้ แล้วก็เด็กที่พอคลานได้เนี่ยก็สามารถเล่นได้สนุกเลยนะ เพราะมันกว้างมาก work work โอ้โหชิลจังเลย แล้วก็สระตรงนี้ลึกประมาณ1.50 เมตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมารวมตรงกลางแล้วก็มีบาร์มีอะไรด้านนู้น พอดีตอนนี้เราสั่งมาละเดี๋ยวเดินไปเอาไป เป็นไงสระว่ายน้ำกว้างไหม กว้างที่สุดแต่เคยเล่นมาเลยใช่ไหม ยาวมาก เมื่อกี้ไปข้างหน้านั่นตอนแรกว่าจะไปให้รอบ2 กิโลไม่ไหวละ ตอนนี้เดินกลับห้องดีกว่า ถ้ามาที่ Pool Access นะฮะมันก็จะมีป้ายอย่างนี้บอกนี่นะ2019นี่ เป็นห้องเป็นเลขห้องบอกไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลงใครมาก็ถือว่าสนุกดี ถ้ามีห่วงยางได้ลอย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 ไปเรื่อยๆ โอ้โหใช้เวลาทั้งวัน ก็แนะนำว่าสมมติใครได้มาพักที่นี่นะครับเราอัปเกรดถ้าราคาไม่ต่างกันเยอะเนี่ยลองอัปเกรดเป็น Pool Access ก็น่าจะ work ดี มัน คุ้มกว่าผมว่า มันสะดวกสบายมากกว่าแล้วก็เดินขึ้นห้องเลย และที่สำคัญที่มันดีตรงที่ว่ามันไม่เหมือน pool access อื่นๆที่เราจะเห็นโล่งๆแล้วเป็นห้องใช่ไหมแล้วเวลาเราใช้ตรงระเบียงใช้อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นคนอื่นว่ายไปว่ายมา แต่ว่าที่เนี้ยมันมีต้นไม้บังหมดเลยแล้วผมว่ามันดีอย่างเงี้ยดี
นี่เราเข้าไปในน้ำ
คือคนที่อยู่ห้องเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงพื้นที่ระเบียงอะไรได้ แล้วก็คนโดยที่คนว่ายเนี่ยไม่ไปรบกวนความเป็นส่วนตัวนะเยี่ยมถึงห้องละ2015 ไปละ บ๊ายบาย วันนี้เรามาเข้าคลาสของการทำพิซซ่านะครับ ซึ่งเชฟเนี่ยจะเป็นหัวหน้าเชฟของตรงนี้เลยที่เรากินก่อนหน้านี้ใช่ไหมเมื่อคืน นี่คือเชฟเอนโซ Hello เอนโซ Ciao. Ciao <laughs> เป็นอิตาเลียนเลยแล้วเขาเป็นหัวหน้าเชฟของห้องอาหารตรงนี้ของโอลิฟเนี่ยนะฮะแล้วก็มาสอนเด็กทำพิซซ่าเนี่ยตอนนี้เขาเตรียมเตาเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกัน จุดๆนะนี่เรียบร้อยแล้วแต่งตัว อันนี้กำลังจะเตรียมแป้งนะฮะสอนเตรียมแป้งตรงนี้ นี่ ตึมตึมว้าว ก่อนหลังจากที่ทำพิซซ่าตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็ เขาจะอบใช่ไหมพิซซ่าจะอบแล้วก็เสร็จแล้วก็จะนั่งกินกันตรงนี้เลยคือกินพิซซ่าที่เราทำคือปกติแล้วคอร์สนี่คือจริงๆมันไม่ได้ฟรีนะครับมันต้องซื้อคอร์สกับทางโรงแรม ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมถามราคาแล้วก็ขึ้นให้ข้างล่างแล้วกันนะว่าจะเท่าไหร่ นะฮะนี่กำลังทำกันสนุกเลยตอนนี้กำลังเตรียมแป้งกันจากนั้นก็ใส่ซอสใส่อะไรที่กี้เชฟแนะนำไปละ นี่จากคนอิตาลีเลยนะ เราจะไปอบในนั้น ตอนนี้เชฟกำลังจะให้เด็กสองคนลองกลับด้านเดี๋ยวพิซซ่าหมูกลมใช่ไหมแล้วก็มีไฟอยู่ด้านนี้ มันต้องหมุนพิซซ่าอย่างนี้ สลับด้านกลับด้าน ให้ดูถ้ามันพองๆนะ
But night time is about 300, 350 degrees, eh? Wow, good, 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 good. Yes, yes, brava, brava.
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
My pizza.
ฮะ สนุกไหม
สนุก
อันหนึ่งลูกเหรอ
คิดว่าจริงๆน่า
Three. Oh.
นี่ทุกคนเรียนเสร็จแล้วนะฮะเชฟก็มีใบ certification ให้
Yes, buonissimo.
Buonissimo โอเค
Right?
โอเค 5 3 2 1
One.
Buonissimo.
Buonissimo ทำได้ด้วย อร่อยมาก How to say delicious in Italian?
Buonissimo.
Buonissimo. สวัสดีฮะทุกคน วันนี้หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ก็เมื่อวานเราได้ไปทำพิซซ่ากันใช่ไหมวันนี้เราก็ให้เด็กมาทำคัพเค้กกัน คือคลาสเรียนที่นี่ก็มีหลากหลายหลายอย่างนะ กิจกรรมมีเยอะครับ หลากหลาย ยังไงก็ลองเลือกกันดูได้ จริงๆแล้วคัพเค้กเนี่ยมันเป็นคลาสที่ต้องมีค่าใช้จ่ายนิดนึง เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้แล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราไปดูเด็กทำคัพเค้กกันดีกว่าครับผมไป อันนี้คือเสร็จแล้ว นี่คือเค้ก
เย
เย้
นี่คือของเชฟแล้วนี่คือของ
้
ไหนเอาอันไหนเอาอันไหน
พวกเรา
เมื่อกี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมาก
เหรอทำ
แล้วก็ต้องทำด้วยคืออะไรนะมันมีแบบ butter cake อะไรไม่รู้ใช่ไหมเชฟก็บอกว่ามีครีมเป็น
ใช่
อิตาเลียนเมอแรง
อันนี้เหรออิตาเลียนเมอแรง
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มเรียนนะฮะก็เชฟก็ไม่ใช่แค่ที่ว่าจะมาเอาครีมมาใส่นะแต่เชฟก็จะบอกวิธีการทำแนวคิดการชิมกันอะไรก่อนจะได้รู้ว่าเครื่องปรุงแต่ละอย่างมีอะไรบ้างก็แนะนำหลายอย่าง ก็ถือว่าได้ความรู้อย่างเช่นอิตาเลียนเมอแรงอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่สามารถ มา take course ได้นะครับในโรงแรมที่ JW เขาหลัก JW Marriott เขาหลักเนาะใครมีเวลาว่างไงก็ลอง take course ดูติดต่อทาง front ได้หรือว่าติดต่อทาง Kids Club อะไรได้นะว่าเขามีอะไร คอร์สอะไรสำหรับเด็กบ้างนะครับก็จะได้ไม่เบื่อนะสนุกดี บ๊ายบาย ก็เรามาสรุปกันดีกว่าว่าหลังจากที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้าง เริ่มจากเด็กนี่มาเป็นไงบ้างโรงแรมนี้ ชอบอะไรบ้าง
มันมี entertainment ด้วยนะทำพิซซ่า
ทำพิซซ่า
สระว่ายน้ำ ก็กว้างมาก
ทำไม ต้องมากชอบอ่ะก็ได้เป็นความรู้สึกของไอ้บัสอาบน้ำเสร็จแล้วเล่าให้ฟังหน่อยโรงแรมนี้เป็นไงบ้างชอบอะไรบ้าง
ลูกชอบสระว่ายน้ำเพราะมันไกลแล้วก็ใหญ่
Cooking class ชอบไหม
อ่าแล้วก็ชอบนะพิซซ่า
ชอบพิซซ่า
อ่า
ชอบทำพิซซ่าทำไมอ่ะ
ก็มันสนุกดีอะ
แล้วได้ความรู้อะไรใหม่ไหม
ก็คือแบบลูกก็ได้แบบทำเหมือนแบบโดของพิซซ่ายังไงทำให้มันใหญ่ขึ้นยังไงอ่ะ
แล้วอร่อยปะนั่นคือสำคัญ
อร่อย อร่อยมาก
เหรอ <laughs> อะไรอีกอย่างหนึ่งมีไหม
อ๋อใช่ลูกชอบปิงปองอันนั่นอ่ะ
เล่นปิงปอง
อ่า
จริงๆหลายที่ก็มีนะแต่เพิ่งมาเป็นที่นี่
ใช่
ก็เลยสนุกใช่ไหม
ใช่
โอเควันนี้ไปนะส่วนของผมนะฮะก็หลังจากที่ได้ก้าวเข้ามาตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นคือดีไซน์มันจะไทยๆหน่อยคือลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะส่วนใหญ่เราไม่ได้อยู่ห้องเพราะกิจกรรมที่เนี่ยคือมีหลากหลายมากแต่ว่าโชคไม่ดีที่ว่าเราเจอฝนตกตลอดตั้งแต่วันที่เราเข้าพักแล้วก็เนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยฟ้าใสเคลียร์จริงๆแล้วเนี่ยที่ทะเลเขาหลักเนี่ยน้ำจะใสมากฟ้าน้ำจะใสเขียวๆสวยๆเลยแต่ว่าก็นั่นแหละมันไม่ใช่วันของเราส่วนเรื่องบริการนี่ก็คือระดับของ JW Marriott ก็คือระดับสูงอยู่ละเรื่อง kids club เรื่องกิจกรรมกีฬาทางน้ำคือเราเห็นสนามเทนนิสที่โอเคมันดูโล่งดูน่าเล่นมากแต่เราไม่มีรองเท้าหรือว่าเราจะปั่นจักรยานรอบๆโรงแรมก็ได้ก็กว้างพอที่เราจะปั่นสนุกๆได้จนเหนื่อยแหละผมว่านะเพราะมีถนนมีอะไรสวยๆแล้วปั่นไปหน้าชายหาดก็ได้ส่วนเรื่องอาหารนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากคือรายอาหารเช้าเนี่ยเขาจะไม่ใช่เล็กๆเลยนะใหญ่มากใหญ่มากแล้วคืออาหารแบบมันหลากหลายจริงๆอ่ะทั้งหลายชาติมากๆคือทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารตะวันตกอาหารตะวันออกอะไรมีหมดเป็นส่วนหนึ่งที่ผมชื่นชอบคือผมเนี่ยเป็นคนที่เวลาไปโรงแรมไหนผมจะชอบดูเรื่องอาหารเช้าอยู่แล้วว่าโอเคมันแตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอเก็บของต่อนะครับเดี๋ยวจะ late check out ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันส่วนใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมฝากถามข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไล่ตอบให้หมดเลยแล้วก็สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe และแชร์ด้วยถ้าเป็นประโยชน์นะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม